หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โหพี่ดี วันนี้พี่ดีมาเล่นที่ไหนเนี่ย
ไอ้พักเก็บเลย
อะไรนะ
ไอ้ก็เก็บ
บ่อทรายใช่ไหม โอ้โห ที่นี่เขาจะมี มีของเล่นเยอะเลยใช่ไหมพี่ดี
เห็นป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าเจอไข่อะไร
เจออะไรนะพี่ดี
ไข่
ไข่
ไหนอ่ะ
ตอนนี้เด็กๆเจอไข่อะไรก็ไม่รู้
ไง
ไหน
น้ำเต็มไง
ไข่งูเปล่าเดี๋ยว เฮ้ย
ไข่นกกระทา
ไข่อะไรอ่ะ
หรือว่าจะเป็นไข่งูหรือเปล่า
ไข่เป็ดหรือเปล่า
นั่นสิป๊า
เพราะว่าดูสีนี้ดูดิ มันรกมากเลยอ่ะ มันอาจจะเป็น
เฮ้ย
ปกติมันไม่ได้ลบ
งูยักษ์
อ่าค่ะ
งูยักษ์
เอองูยักษ์หรือเปล่า
แต่ปกติมันไม่ได้ลบขนาดนี้นะคะ
แสดงว่าแถวนี้อ่ะต้องมีอะไร มาอยู่อ่ะป๊าป๊า
งั้นเราไปตามหางูยักษ์กันเถอะปะ
ตามหางูยักษ์
ใช่
มั่นใจเหรอป๊า
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อ่ะไปโอ้โห นี่คืออุปกรณ์ตามหางูยักษ์ของเราเหรอ เอาต้องระวังนะเด็กแต่ละคน พี่นายระวังนะ มา เอาขนมมาฝากมามีก่อน เดี๋ยวตก โอ้ยด่านนานระวัง
ไปแล้วนะ เด็กๆตามมา
ไป
เอาเลย มา
นะคะ
เอ้ย
โอ้โห ระวังระวัง พี่นาย พี่นายต้องนั่ง เดี๋ยวพี่นาย เดี๋ยวพี่นายคางแตกนะพี่นาย เอาพี่ดีไปแล้ว โอ้โห พี่นายนั่ง
นั่งเหรอ
นั่งมาเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ ต้องนั่งต้องนั่ง ได้ไหมได้ไหม
นั่ง
ไหนป๊าป๊า คุณหลบคุณหลบป๊า
ป้าปะนึง
โอ้โหว้าว อุ๊ย เราจะเจอไหมเนี่ยป๊าป๊า เราต้องไปด้านไหนต่อเนี่ย โอ้ไปไปถ้างั้นน่ะ เดี๋ยวเราอ่ะจะไปตามดูซิว่าแถวนี้มีงูยักษ์หรือเปล่า โอ้โห ไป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 พี่หมิงเรา มาคุณเขา คุณเขามา
มากเลยค่ะ
อะไรนะ
ล้มมากเลย
อุ้ยต้องค่อยๆเดินนะเด็กๆ ไม่รู้จะมีเจองูหรือเปล่าป๊าป๊า หรือว่ามันเป็นไข่อะไรหรือเปล่า เฮ้ย ดูสิ เราจะเดินได้ไหมเนี่ยป๊าป๊า
เดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าไปดูก่อน
ปกติหนูมามันไม่ค่อยรกแบบนี้นะคะ
นั่นน่ะสิแสดงว่าต้องมีตัวอะไรมาอยู่แถวๆนี้แน่ๆเฮ้ยอะไร
มันสวย อะไรไปไปทางนู้นสงสัยฝนตก
อะไรพี่ดี
นี่เจออะไร
โอ
นี่มันมีเสียงอะไรแล้วมันก็
้ย ใบไม้ มามาพี่ดี เอาสเก็ตบอร์ดมา เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เอามามามา
โอ้โห อือหือ
เอ้า ป๊า
ไป
โอ้โห
แค่นี้
เจ้าที่เจ้าทางไม่เห็นมี
แค่นี้แหละ
แล้วเมื่อกี้ทำไมเราไม่ทำแบบป๊าป๊าเนี่ย เอาไปไป
โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยพี่ดีระวังระวัง อุ๊ย
ข้างๆเนี่ยเขาเลี้ยงไก่งวงด้วย
อะไรก็ไม่รู้ เหรอ
ใช่สวยมากเลย
อืม สวยมากเลย ไปขุนไปสำรวจต่อเร็วๆว่าจะมีเจองูหรือเปล่า
นี่นี่ไอ้ลอย
รอยอะไร อุ๊ยอันนี้อันนี้มันแตกอันนี้มันแตก
อ๋อมันคือ มันคือดิน มันคือดินของเล่น
มามาโอ้ย ระวังระวังพี่นาย
มามีหลบหน่อยมันลบล้างมากเลยอ่ะ
มา เราต้องค่อยๆมา
มีมีหลบหน่อยฉันจะเล่น
อุ๊ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรป๊าป๊า
ก็ยินหน่อยมันมันเหมือน
เห็นเห็นงูยักษ์เปล่า
เสียงงูยักษ์หรือเปล่าคุณ
มันมีเปลี่ยนยาที่เดนอ่ะ ตุ่มๆ
เหมือนเสียงยักษ์ที่เดินเหรอ
เฮ้ย
นี่มันอะไรอ่ะ
พี่ดีดูดิ
ไข่ดาวหรือเปล่า
ไข่อะไร
ไข่ดาวค่ะ
ไปดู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 ดีกว่าเด็กๆมันไข่อะไร เฮ้ย
ไข่ตด
ดูดิ
เฮ้ย
ไข่ตด
นี่มันไข่
ไข่ดาวเหรอ
ไข่ดาว
ไข่ ไข่ปริศนา
ไข่ปริศนา
ใช่ดูสิ เอ๊ะมันเป็นไข่อะไรนะ
มันปริศนาตรงไหนป๊า
เหรอ เอ๊ะมันเป็นไข่อะไรเดี๋ยวป๊าป๊าต้องดูก่อนนะเนี่ยมามี เฮ้ย
หุย เขามีซองอะไรให้ด้วยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะมันเป็นไข่แบบนี้อ่ะดูดิ
หุย
เอ๊ะ
อันนี้มันมีเคยเห็น
มันคืออะไรมี
อันนี้มันคือฮอทดอก
เหรอ
ใช่
อันนี้ล่ะอันนี้ไข่ดาว
อันนี้ อันนี้ไข่ดาว
ไข่ดาว นี่เอ๊ะมันกินยังไงล่ะมี
แต่มันมีน้ำ
ค่อยๆลง ได้ไหมป๊า
อึอึบอุ้ย
อุ๊ย ไข่ดาวหาย
ไข่แดงหลุด
เอาช้อน เอาช้อน
ไข่แดงหลุด
ช้อนอยู่ไหนอะ ไข่แดงหล่น นี่
อ่า
อ่า อันนี้ไข่ดาว โอ้โห
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นไข่เมื่อกี้ที่เราเห็นหรือเปล่า แล้วทำไมมันมามันกลายมาเป็นไข่ดาวแบบนี้
อ๋อ ไข่ที่อยู่เยอะๆอ่ะ อุ้ย หรือว่ามันฟักเองพี่ดี
ไข่
ฟักมาเป็นไข่แบบนี้เหรอ
เออนั่นน่ะสิ
อุ้ย นั่นน่ะสิ แปลกจังเลยเนาะ แปลกไหมคุณ ไม่แปลกหรอ
ทำไมมันออกยากจังเลยอ่ะ
มันก็ขนาด
ต้องบีบบีบมันนะป๊า ไอ้ เอาฮอทดอกหลุดอีก
ทำไมหลุดได้ตรงนี้
นะ อุ้ยขนยังกินไม่ได้ มันยังไม่สุก
ใช่แล้วขุน
มัน มันต้องใส่ผงวิเศษก่อน
นี
มันถึงจะสุก
่
มันก็กินไม่ใช่ไปกิน
ใส่ลงไปเลย อุ้ย
นี่เห็นไหม มันเริ่มสุกแล้วมันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
โอ้ ใส่ตัวนี้ด้วย นี
ตอนนี้ใส่หมดเสียงอะไรอ่ะ
่ ใส่เยอะๆใส่เยอะๆเลยนี่
น้องเป็ด
อืม อุ้ยใครจะลองชิมก่อน
หนูหนูหนู
นะมาเดี๋ยวให้พี่ดีลองชิมดูก่อนเพราะว่า
เอาวันนี้ได้ไหม
พี่ดี ถ้าเกิดว่าพี่ดีเจ็บท้องอ่ะพี่ดีจะได้เจ็บก่อนพวกเราจะได้ไม่เป็นไร
เลย
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาไหน
อันนี้
นี่ใช่ไหมเอาไข่แดงไปกินก่อนเลย ดูนะ โว้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เป็นยังไง
อร่อย
อุ้ยอร่อย
อร่อย
อร่อย อ่าให้คุณเขาชิมหน่อยให้คุณเขาชิมหน่อย เอาอะไรเอาฮอทดอกเหรอ
เอาฮอทดอกไข่ฮอทดอก
เอาฮอทดอกฮอทดอก
เอานี้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลงเอาอันนี้นึงก่อน อ่ะ ฮอทดอกโอ้โอ้โอ้ อ
อืมเป็นยังไง
ื มเป็นไง
อร่อยมาก
คืออะไรเนี่ย
มันหวานอ่ะ
โอ้โห
อ่ะพี่นายชิมตัวนี้ไข่ไข่ขาวไข่ขาว อ
อื
ื
ม
ม
พี่นายกินอีกคนนี้
เป็นไง
อร่อยไหมพี่นายรสชาติเป็นยังไง
หวาน
อ่ะมีมีลองดูมีมีลองดู
มีมีซดเลยมีมีซดเลย
อ่ะมีมีสดเลย อึ๊บ ได้ไหม
ส่วนนี้ได้
อึ๊บอึ๊บอืมอืม
โอ้โหเป็นไง
อึ๊บ เป็นไง
ขอ
อร่
อร่อย
ไข่แดงหน่อยอุ้ยขอไข่ขาวหน่อย
อย
อุ้ย สรุปแล้วมันเป็นไข่ดาวเหรอป๊าไข่ที่เราเห็น
เดี๋ยว มันเออ
หรือว่าหรือว่ามันเป็นไข่งูหรือเปล่า
มันเป็นยังไง มันเป็นไข่งูคุณเขากินไข่งู
เฮ้ย
อ่าแบ่งครึ่งมีคนติดใจอยู่สองคน อ่าเอาไปไป อ่ะให้พี่ดี
เอาแล้วหนูอ่ะ
โอ้ ตอนนี้ก็กินใหญ่เลย
อื
เราพอแล้ว
ม
มันอาจจะเป็นไข่อะไรก็ไม่ได้พี่นาย ดูสิกินใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โหนี้ สงสัยอ่ะเด็กๆอ่ะจะติดใจใหญ่เลยมามีเอายังไงดี แต่ว่ามันอาจจะเป็นไข่งูก็ได้นะ
ไข่งู
เอางี้ขุนเขาขุนเขาไปกับป๊าป๊าดีกว่า ขุนเขา ถ้าเกิดว่าเราเจองูนะขุนเขา ป๊าป๊าจะจับงูไว้ แล้วขุนเขาก็ไปเอาไข่มาโอเคไหม เอ้าเอ้า
ไปไหนอ่ะ
โอ้โหไปหมดเลยอะมาโอเคน้องๆตอนนี้เด็กๆก็พร้อมแล้วนะ
แต่หนูกลัวมันเป็นไข่งู
เดี๋ยวพวกเรา มันเป็นไข่งูสิเดี๋ยวถ้าไข่งูงูมันออกมาเดี๋ยวพาอาร์ตเป็นคนจับไว้แล้วพวกหนูก็วิ่งไปเอาไข่มาเราจะได้มากินไข่กันอีกโอเคไหม
โอเค
ไป ต้องระวังดีๆนะน้องๆน้องๆอย่าไปจับเองนะครับต้องเป็นไปกับผู้ใหญ่นะรู้เปล่าขุนขุนขุน
เฮ้ยเห็นแล้ว
ออกมาเดี๋ยวไปเจองู
หุย ขุน
เดี๋ยวแม่งูมาออกมาเร็ว
ต้องรอผู้ใหญ่ต้องรอผู้ใหญ่เนี่ย
ไปเลย
อันตรายมากเลยอ่ะ
ไปเลยไป
หุย
เลย
นี่ไงนี่อยู่นี่
ค่อยหุยหุยเห็นแล้วเห็นแล้ว
หัวงูหัวงูเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะป๊า
ไก่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นั่นมันไก่งวงไก่ต๊อกต๊อกต๊อก
เฮ้ย
ไก่งวงต๊อก
นั่นไง
แต่เขาติดปลายว่ะ
เฮ้ย มันไม่ใช่งูหรือเปล่าป๊าป๊า
ไป
รู้แล้วมีฟ้ารู้แล้ว
ไปจับเลยไปจับเลย
รู้แล้วไก่มันจะมาแย่งไข่งูเรา
ไม่ใช่ป๊าป๊า
ฮะไม่ใช่เหรอ
หรือมันเป็นไก่หรือว่ามันเป็นไข่ของไก่งวง
ใช่
ไปไปดูกัน
ใช่แล้ว
ไปดูกัน
ไปดูไหน
ไปดูไม่ได้ มันรกมากเลยเด็กๆ
ใช่ใช่
เราเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันอาจจะมี มีงูจริงๆก็ได้
โอ้มีป๊าป๊ารู้แล้วว่าไข่อะไร
มันมาเต็มเลย
ไข่อะไร
มีดูนู่นดิ โอ้โห
โอ้โห
เต็มเลย
เราเข้าไปดูหน่อยไหม
โอ้โห
ดูสิ โอ้โห สรุปแล้วก็คือ ไข่ของไก่งวงนี่เอง ดูดิ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่งวงไก่ต๊อก
ไก่ต๊อกเหรอ
ไป
ไก่งวงหรือไก่ต๊อก
ไก่งวงมันตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ขอลองตัวนี้แหละ
นี่ไง แต่เขาร้องต๊อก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 นะป๊าป๊า
ใช่
ไม่ใช่หนูเห็นงู
ไหน
งูไหน
นั่นดอกอัญชัน
นี่ดอกอัญชัน
อันนี้ดอกอัญชัน นี่สรุปแล้วพี่ดีก็คือไก่ ไข่ของไก่งวงนี่เอง
งวง
โอ้โห อุ้ยแต่ว่าเราก็เพิ่งเคยเห็นนะว่า
ตกใจเลย
ออกเป็นไข่แบบเนี้ย
ใช่
ใหญ่เหมือนกัน
ใช่
แล้วทำไมไข่มันเยอะอย่างนี้ป๊า
เอ้ามันก็ออก
มันน่าจะมาเป็นพักพวกแหละ
มันก็ออกวันละฟองวันละฟองวันละฟองไงมีแล้วมันก็นี่น้องๆมาดู
เฮ้ย
เวลามันออกไข่ใช่ไหม
ไม่กล้าไปอ่ะ
มันก็จะมันก็จะแบบ ออกทีละฟองออกวันละฟองวันละฟองวันละฟองอย่างนี้แล้วมันก็ค่อยๆฟักพร้อมกันไง
อ๋อ
อืม
เยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ยมันอาจจะ อีกไม่นานนะนี่เดี๋ยวมันก็จะเป็นตัวแล้วเป็นลูกไข่ไก่ไก่ต๊อก ไก่งวง
ก็คือ เวลาเวลาเขาจะแบบมาออกไข่เขาก็จะมาออกตรงที่นี่นะ โอ้ย เราก็ตกอกตกใจหมดเลยเนาะพี่ดีนึกว่างูเนาะ
เมื่อกี้เราเห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เห็นอะไรอีกพี่ดี
อะไรอีกแล้วโอ้โหไปเถอะ
ไม่มีหรอกเออเราต้องไปจากที่นี่แล้วแหละพี่ดี
ปะ
อะถ้าอย่างนั้นน่ะ สรุปแล้ววันนี้ก็เจอ ไข่ไก่งวงนี่เองนะอ่าวันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักแล้วนะว่า
ใช่
ไก่งวงออกลูกเป็น
ไข่
ไข่ใช่ไหม
ใช่เอาก็เป็นตัว
เออโอเค ออกเป็นไข่ออกเป็นไข่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะ ไม่ได้มาตามหางูอะไรที่ไหนหรอกนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี แล้วก็ช่องหนึ่งเขา มาจักจัก แล้วก็ช่องโอนายทีวีโอนายช็อต
โอนายช็อต
อย่าลืมกดติดตามช่องอามีหมีทีวีนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบาย จีบีดีดอมดอมดอม จีบีดีดอม